The gentleman calls.
Fold.
ชวนคนเทไปเลยหน้าตัก
Fold. Fold.
Fold.
Fold. All in. Flop.
มา แจ็คมา
Turn.
River.
แจ็คมาแล้วก็สิบมา
I'm the winner.
อะไรวะ ติดสเตทโอ้ย
The gentleman calls.
Fold.
Flop.
Raise.
เทมา
Fold.
Fold.
All in.
Fold. Turn.
River. River.
แม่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 มา
River.
แม่มา
I'm the winner.
เฮ้ยอะไรวะโอ้บัตรซบจริงๆ
ตายสิเป็นความผิดพลาด เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ต่อไป
สวัสดีครับกับช่องTheHeนะครับก็วันนี้ก็จะพาไปไม่รู้ว่า อี พี นี้ อี พี เท่าไหร่เราจำไม่ได้เลยจริงๆน่าจะเป็นต่อจากตอนที่เราซื้อเมืองเสร็จครับเรายังอยู่ที่เมืองเดี๋ยวเข้าไปตัวในตัวเกมเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเราก็ยังอยู่ในเมืองไอ้สต็อกตัมอยู่นะครับคือเมืองเนี้ยเราซื้อไว้หมดละเราจะสามารถออกจากเมืองก็ได้ครับตอนนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ฟอร์ตสต็อกตัมเราอาจจะไปชานแองจิโลหรือจะไปไออาร์นิลีนหรือจะไปอุทยานแห่งชาติก็ได้นะครับแต่ว่าคือเราต้องมีเกวียนไงคือแล้วเราจะไปซื้อเกวียนจากทางอื่นเขาอะไรเงี้ยมันก็กระไรอยู่ภารกิจมีหนึ่งเดียวครับในเมืองนี้ที่ยังเหลืออยู่ก็คือชนะชนะน่าจะเป็นชนะของเจ้าของน่าจะเป็นการชำระของเจ้าของบ่อนหรือนายอำเภอวะนายอำเภออีกคนที่เขายังอยู่นะครับคือถ้าเราชนะได้ปั๊บเราจะได้เป็นเจ้าของเกวียนในเกวียนในเมืองนี้แล้วเราก็สามารถจะเอาเกวียนเนี่ยสามารถไปที่อื่นได้โดยไม่ต้องเสียตังค์ในการซื้อเกวียนในการอ่าเสียตังค์ในการที่ใช้จะให้คนเนี่ยขับเกวียนไปให้เราซื้อเกวียนแม่งเป็นของเราเลยไปดวลกับคนนี้ผมชนะคุณคุณก็ยังไม่มีอุปกรณ์เดินทางกลับมาใหม่พรุ่งนี้โอเคยังไม่เริ่มวันพรุ่งนี้โอเคตื่นนอนไก่โฮได้รับเงินไปพันสี่แปดสิบงั้นเราบวกมาครับพันสี่แปดสิบโอเคครับไปหาเขา เฮ้ยมิสเตอร์ฮีคุณพร้อมที่ออกจากเมืองไหมผมมีเกวียนให้ไม้คุณผมรู้ว่าคุณ สามารถเล่น คุณสามารถเล่นได้ในราคา หนึ่งพัน บาท โอเคเราเล่นเลย
Raise.
ผมต้องบอกก่อนนะครับผมแพ้เขาไปทีหนึ่งแล้วนะครับกับ ผู้หญิงคนนี้จัดว่า จะบอกว่าไงเขา เขาก็ไม่ได้กดเรามากเราก็กดเขาไม่ค่อยได้มากเหมือนกัน ผมแพ้ไปครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้ต้อง ครั้งนี้ต้องชนะ ไปหกกับหกเล่น
Flop.
เดิมพันไว้ก่อน
Raise.
โอ้ แยมโหดนะ หมอบให้ก็ได้
Sorry, I won.
เห็นไหมยังไม่ทำทำอะไรเลยครับเสียไปแล้ว
Raise.
เกมาเกมา
Fold.
เห็นไหม
I win.
เขาจะกดเราเลยนะพูดอยู่เมื่อกี้ว่าไม่กด
Raise.
หกกับสี่สี่เดียวกันเล่นครับ
Flop.
ได้มาแล้วสี่
Raise.
เกมา
Turn.
เดี๋ยวนะติด straight ไหมเนี่ยไม่ติดติดไม่ฝัดด้วยเกต่อ
River.
มีคิงเกต่อ
Sorry, I won.
<laughs> เริ่มต้นก็เสียไปแล้วนะสี่ร้อย
Raise.
เออ โหด จัง
The miss calls.
ห้า
Raise.
หมดไปเลย
Fold.
สวยได้เงินคืนสามร้อยคืนมา
Raise.
กดเราดีนะแปดกับสิบไม่เล่น
Sorry, I won.
แจ็คกับสี่ อ่ะ
Check.
Flop.
โอ้ยังดีที่เช็ค
Check.
เดิมพัน
Fold.
ไพ่เขาไม่น่าจะมีอะไรครับเขาถึงหมอบขนาดนั้น
I win.
แจ็คกับเสร็จให้มันผ่านผ่านไป
Flop.
โอ้โห สิบหกบาทไม่น่าลงทุนที่เยอะ
Fold.
เออยังดีนะ เปิดไพ่ไปแล้วไม่มีอะไร
I win.
ไพ่สวยมากครับไพ่ขึ้นสูงมาก แจ็คเจ็ดกับทุยพูดติดๆกันครับเจ็ดกับสามสู้
Check.
Flop.
Check.
โอ้ติดฝัดแน่
Fold.
I win.
เขาเริ่มกลัวเราแล้วนะครับเราเริ่มคุมแล้วนะตอนเนี้ย
Raise.
สี่กับสิบ สี่กับคิง ยี่สิบบาทไปหมอบไป
Sorry, I won.
เสียยี่สิบดีกว่าเสียไปเยอะนะครับ ยังไม่เห็นไพ่เลยนะแมมกับสิบแล้วสวยนะตาเนี้ย
Raise.
มาดิ
Flop.
Check.
นี่ไง
Fold.
สวย
I win.
จะออกมาสักคูดำสักหนึ่งตัวเรามีสิทธิ์ได้ฟัดนะเมื่อกี้แต่เขาไม่สู้
Raise.
Flop.
สามกับคิง
Raise.
ก็ได้นะครับหมอบก็ได้ ยอมเสียเจ็ดสิบหกบาท
Sorry, I won.
แปดกับสิบสู้
Check.
Flop.
สวยพี่เช็คให้
Raise.
แปดกับคิงแปดกับคิงเก
Turn.
Check.
เกเกรู้แล้วเขามีหนึ่งตัว
River.
Check. Sorry, I won.
เขามีตอง ถ้าเราเกไปหมดหน้าตักเรามีสิทธิ์ได้สวยแน่เมื่อกี้แปดกับสี่เสียไปสามสิบบาท
Raise. Sorry, I won.
ห้ากับเอ็ดเล่นนะตาเนี่ยบอกเลย
Check.
Flop.
Raise.
เขาละ
Turn.
จะออกข้าวหลามตัดไหมเฮ้ยติด
Check.
straight นะครับตอนนี้มันไม่ใช่นี่เอาไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้า straight นะครับอยู่เราตอนนี้เอาแล้วเดี๋ยวทำใหม่มีเอ็ดสองสามสี่ห้าห้าอยู่เรา straight เรียงกันแล้วนะครับเกมาอย่างนี้ก็หมดไปเลยดิเกมาอย่างนี้ก็หมดไปเลยดิ
All in.
I win.
ชนะเกวียนเกวียนของเราเกวียนของเราเกวียนของเรา
เป็นไง
Turn up.
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเจ๊ ไหน เกวียน เกวียนของข้า ข้าจะเอาเกวียนม้าไป ข้าจะเอาไปแมปอื่น คุยกับใคร เดี๋ยว เอาเฮ้ย ไม่มีใครคุยกับข้า น่าจะคุยกับเจ้าของม้านะ โอเค จะออก จะออกเดินทางในอีกห้าวัน บ้าไปแล้ว ฮะ ออกเดินทางในอีกห้าวันจริงๆ คือเราชนะเมือง หลังจากที่เราชนะเมืองนี้แล้วก็คือเขาให้เรา อยู่ในเมืองต่ออีกห้าวันนะครับ คือซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าผมก็ไม่อยู่หรอกนะ ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอีก เล่นกับเขา เหรอ นี่ก็จะเล่นการเอาเมือง ผมก็ไม่เล่นนะ ไอ้นายอำเภอนี่ก็ไม่ตอบ โอเค ผมจะ ผมจะรีไปถึงห้าวันเลยนะครับ ไปดิ คุณต้องเข้าเล่น poker ก่อนเข้านอน อือหือ ยังไงกูเล่น poker อีก คือ อืม แล้วเมืองในเมืองนี่โหดศาสตร์ โอ้โห คือ เราต้องเล่น poker ก่อน เราถึงจะไปเมืองอื่นได้นะครับ ผมคิดว่านะ โอเค ได้ งั้นผมจะอยู่เมืองนี้ จนครบ ห้าวัน เหลืออีกสี่วันนะ
Four to six more days later.
เอาแล้วนะครับ ผม ผมก็ได้ทำการตัดกลับมานะครับ ก็คือ ผมได้ไปเล่นไพ่เนี่ย เป็นเวลาห้าวันละ แล้วก็เล่นได้ทั้งได้ทั้งเสีย แต่ส่วนมากจะเสียไปมากกว่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคน อยู่กับคนขับเกวียนม้านะครับ เหลือเวลาหนึ่งวัน ถ้าผมเรีรีเวลาหนึ่งวันเนี่ย เกวียนม้าน่าจะเป็นของผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมก็ไม่ ไม่เคยมาถึงเมืองนี้เลยเหมือนกันว่ามันจะเหลืออีกเท่าไหร่ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลองนอนไปหนึ่งคืนแล้วเกวียนม้าจะมาหาผมไหมนะครับ มา ไปเดข้ามไปเวลาได้มา สองพัน นะ อ่า เกวียนม้าเป็นของเราแล้วนะครับ ใช่หรือเปล่า เดินไปหาม้า ม้าไม่มีอะไร เดินไปหาคนขับเกวียนม้า เขาว่าไง กำลังจะออกเดินทางต้องการซื้อ ตั๋วหรือไม่ ยังต้องให้กูซื้อตั๋วอีกเหรอ ไม่แล้วนะ เกวียนม้าน่าจะเป็นของเรานะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วละ รอกูเสียตังค์กัน ไปอุทยานแห่งชาติก่อนเลยนะครับ ไปเป็นเวลาสองวัน ก็คือถ้าสมมุติใครที่มาเล่นถึงเมืองนี้คือใครที่สามารถซื้อเมืองนี้ได้แล้ว แล้วก็เก็บไอ้นางเจ้คนนั้นไปนะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้เมืองละ แล้วเราก็ได้เกวียนม้าละ เราไม่จำเป็นต้องรอคนขับเกวียนม้าเนี่ยถึงห้าวัน ซึ่งเราก็ไปเมืองอื่นได้เลย ตอนนี้ผมเนี่ย ผมเนี่ยอยากลองดูด้วยว่าเขาเนี่ยให้เราซื้อตัวไปทางไหนได้บ้าง ไปชานแองเจโล เป็นฟอร์ดเวิร์ด พวกสีม่วงเนี่ยคือโหดสัตว์ แต่เราไม่ไปนะครับ เราจะไปเมืองนี้นะ ไปอุทยานแห่งชาติ ไป เรามีเกวียนม้าแล้วนี่ ก็มาถึงเมืองไอเขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาตินะครับ ตอนนี้ อ่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ไอสีฟ้านี่คือเรา ซื้อไว้หมดละบ้าน แล้วน่าจะเป็นสีเคลียร์เคลียร์สีส้มก่อน สีส้มเสร็จปั๊บน่าจะเป็น สีม่วงหรือเปล่า แล้วค่อยมาเป็นสีเขียวเหรอ รถนี่ไง ตรงนี้ต้องการรถเลย ตรงนี้ ต้องมีเกวียน คือเกวียนเราก็มีแล้วแหละ แต่เราต้องอยู่ในเส้นทางนะครับ ถึงจะเดินทางได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดคลิปกลับไปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชม แล้วก็คนที่กด subscribe มากดถูกใจมา ผมก็จะแคสเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ กับโป๊กอ่ากับ Governor of Poker นะครับ ขอบคุณจริงๆครับที่กดติดตามกันมานะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดคลิปก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะนานไป โอเคครับ สวัสดีครับ